ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางกูพร้อมแล้วไปชมกันเลย สวัสดีครับอยู่ผมได้คุณลุยส้มนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Seed of Light นะครับตอนอะไรวะเนี่
Laura,
ย
remember the mesmerizing light on the pedestal?
แครอจำได้ว่า แสงอันนี้มันอะไรเนี่ย
I remember.
ฉันจำ ได้
Any idea what it does?
ไอเดียที่จะอะไรทำอะไรมัน
Just interact with it, and the talisman will do the rest.
โอเคถือกลับ มา และ โอ้ my god
Once collected,
เครื่องหนึ่ง ของใช้
use it in this area.
area นี้
Help you reach the gate
มันช่วยให้คุณ
hidden behind these rocks.
เปิดประตู เบื้องหลังนี้ ได้
Will do. Thanks for the help.
ฉันจะทำมันขอบคุณที่ช่วยเหลือฉันอะไรวันนี้กูงงแล้ว ต้องไปทำอะไรบางอย่างให้ประตูมันเปิดนี่เองโอ้โห โอเคครับก็เดี๋ยวเราต้องไปเปิดประตูแล้วก็ไปด่านต่อไป โอเค ตอนนี้เราก็มีไอ้วงกลมข้างหลังไว้ดู status ตัวเองแล้วนะฮะ checkpoint เดี๋ยวเราไปดูนี่ซิว่ามันเราสามารถหยิบมันได้หรือยัง มันจะหยิบได้แล้วล่ะนี่ไงหยิบได้แล้ว เย้นี่ไงได้พลังใหม่มาแล้วว้าว vision แคปซูล อะไรเนี่ยอ๋อสามารถมองเห็นแคปซูลได้ในระยะไกลเหรอ ตอนนี้มีความสามารถที่จะสามารถสแกน point interact สถานที่ในโลก มันสามารถคุยโอเคครับตอนนี้เราก็สามารถดู ได้แล้วนะฮะว่าเราเนี่ย จะไปเก็บแคปซูลได้ที่ไหนนะโอเคแคปซูลเราต้องไปเก็บแคปซูลใช่ไหม เก็บแคปซูลมาทำอะไรวะ เราต้องไปดูนะฮะว่าทำอะไรได้ ประมาณนี้อ่ะไปเดี๋ยวเราไปหาแคปซูลดีกว่า โหสวยมากแสงไฟนี่มันช่างอลังการเหลือเกิน โอ้นั่นไงเจอแล้วแคปซูลนี่ไงเห็นแล้วนั่นไงครับสีชมพูสีแดงตรงนี้โอเคเดี๋ยวเราเดินไปหาแคปซูลกันดีกว่า ไปแคปซูลอยู่ไหนเอ่ยน้อง น้องอยู่ในแคปซูลเก็บแคปซูลแล้วก็ save ไปก่อน ไปครับเดินตามทางไปเดี๋ยวเราก็เจอ แคปซูลอันนี้ประตูมันปิดอ๋อนี่ไงอ๋อพอใช้ สแกนแคปซูลแล้วเราจะมีทางอย่างนี้ให้เรามาด้วยสุดยอดโอ้เจ๋งเจ๋ง มาได้แล้วโอ้โอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋งเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว แสดงว่ามันต้องมีทางลับให้เราไปนี่ไงมีอะไรเก็บด้วย ว้าวได้อะไรมาใหม่อีกแล้วเนี่ย อ๋อเปิดประตูเหรอโอ้สุดยอดประตูอย่างสวยประตูเอเลี่ยนนะฮะ ประตูของนามบูเรียนทุเรียนทุเรียนโอ้ อ้าวไปได้ต่อไปแล้ว อย่ากลัว
There's nowhere else to go now.
Grandpa told me about this path.
คุณลุงของฉัน บอกเกี่ยว
It must lead to the sea.
กับ มันซะ
I have to follow it.
ให้เธอมันไป ฉันกำลังตามไปนะ อะไรวะเนี้ย ดอกไม้เอเลี่ยนเหรอ โอ้ นี่มันยา UFO อีกแล้ว checkpoint โอเคครับ จุด checkpoint อ่ะ อันนี้ประตูปิดอีกแล้วโอ
I have to disable this shield.
้
There should be a pedal nearby.
ประตู บาเรียกำแพงถูกปิดอยู่ ฉันต้องไปเปิดใกล้ๆนี้ ทางเปิดอยู่ใกล้ๆนี้ นั่นไง อันนั้นไงใช่ไหม เอาไงดีอะใช้พลังไม่มีอะไรเลย แสดงว่าเราต้องอ้อมไปเหรอ ต้องอ้อมไปเปิดประตูนะฮะ น่าจะประมาณนั้น เพราะว่าไปเลยไม่ได้อะไม่มีประตู ไม่มีที่เปิด โอ้ มีหลืบอีกแล้ว โอ้ฉันเจอหลืบอีกแล้ว โอ้ my god นี่ไง แสงอะไรอะสวยมาก ไหนขอดูหน่อยสิ แสงอะไรเอ่ย เฮ้ย กดได้ด้วย โอเคครับ อ๋อ ได้อะไรมาด้วยอะได้แสงเหรอ แสงลูเมียมเหรอ อะไรคือแสงลูเมียม น่าจะเป็นพลังงานนะฮะ นี่เราต้องการใช้ โอเค หมดแล้ว มีแค่นี้ ใช่ป่ะ เราเข้ามาเพื่อเอาแสงลูเมียม โอเคครับ แล้วไงต่อ ผจญภัยต่อดีกว่านะครับ ตันแล้วอะทางตันแล้ว ดูซิมีเหลือบอีกหรือเปล่า อ้อ นี่ไงเจอเหลือบแล้ว โอ้ยมืดตื้อเลย โอ้โห ดีนะมีแสงที่หลังอยู่ ยังพอเห็นได้ ประตูนี่ไงเจอแล้ว ทางไปเปิดประตู นี่ โอ้โห อย่างนี้เรียบร้อยกดได้เลย เจอแล้วเรียบร้อย อย่างง่าย โอ้โห นี่ประตูบาเรียชิวเปิดแล้ว ทีนี้เราก็ไปด่านต่อไปได้แล้วนะฮะ อันนี้เปิดได้ปะเอ้าไปไม่ได้ มีรูให้ไปแต่ไปไม่ได้ what the fuck ต้องไปอ้อมอีก ก็จริงๆชีวิตจริงก็ค่อยๆคืบไปได้นะ อย่าต้องอ้อมเลยโธ่ รูใหญ่ไปเลยขนาดนั้น โอ้ยมีทางข้ามแม่น้ำด้วย โอ้ยมีน้ำพุด้วย สวยมาก น้ำพุน้ำตก นี่น้ำพุ น้ำตก
I feel exhausted.
ไปครับ
Without Lumium, the air is suffocating,
งั้นลูเมียมอากาศ และ ฉัน จะไม่ทำให้มัน
and I will not make it very far.
อยู่ไกลมาก อะไรวะ โอเค โอ้ เฮ้ยกำแพง แผ่นดินไหว โอ้ แผ่นดินไหวปั๊บไม้ร่วงไปเลย
Whoa!
ไม่
The earthquakes are worsening.
มันคือแผ่นดินไหวนี่เอง
I can feel they're a lot stronger now.
ฉันสามารถ รู้สึกได้ถึงว่าพวกมันกำลัง แปลกมากเลยตอนนี้
I need to do something, or they will shatter everything.
ฉัน ต้องการบางสิ่งหรือ พวกมันจะ shatter everything ทุกอย่าง อะไรวะ โอเคครับ ไปดีกว่า อ๋อ มีทางอ้อมบัโทเพื่ออะไร คือยังไง คือสะพานหักแล้วก็มีทางอ้อมให้กูมาเดินอย่างเงี้ยนะ ทางอ้อมไม่ก็ไม่ได้รับอะไรเลย ก็เห็นอยู่ เพื่อเอาจริงให้กูเดินตรงๆไปได้แต่เนี้ย ไม่ต้องให้กูอ้อม จริงตองมากดูดิ แค่เนี้ย เพื่อ โอ้โท ไปครับ โอ้เจอแสงลูเมียมอีกแล้ว
These Lumium plants survived the cataclysm.
นี่ลูเมียม plant survival ยังมีชีวิตอยู่
Yes, they did. And thanks to your talisman, you can gather their light to empower your abilities.
ใช่จะทำมาและ ขอบคุณมากที่คุณสามารถ พวกมันแสง U ability
But
แสงของพวก มันสามารถทำให้คุณมี
I don't want to steal their life force.
พลังได้ ฉันไม่อยากจะขโมยมันตอน นี้อะไรวะ
Don't worry, they will regenerate.
ไม่ต้องกังวลพวกมันจะไม่เป็นไร มั้ง โอเค โอ้โห หยิบไปเลย หยิบไปเลย โด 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 เลยเออมันอุ่นมากเลยอะ
It's so warm and welcoming.
และมันกำลังจะมา
Let's see if I can actually extract that Lumium.
เลชีฉันสามารถ แต่ลูเมียม อะไรสักอย่างกับลูเมียม อ๋อ นี่ไง ดูดพลังมาละ เราได้พลังมาเก็บไว้ที่หลังแล้วนะฮะ เอาเลย เอาอีก เอาอีก เอาเยอะๆ ดูดอีก เอาให้หมดโลกไปเลยสัตว์ เออ ดูดมา ดูดมา ตอนนี้เหลือ155แล้ว เอาให้ได้170เออ เต็มแล้วครับ170แล้ว โอ้ ได้พลังงานมาเต็มเปี่ยม ทีนี้เราก็สามารถใช้พลังงานได้แบบไม่จำกัด170เออ170ประมาณ170ก็เยอะอยู่
I remember this place now.
เยอะกว่าเดิม จำได้ว่านี่คือ
Orin brought me here when I was younger.
จานที่ ดี
It was so different back then.
บ้าน สาก
More Lumium, more life.
และชีวิตต่างๆ
Grandpa had more hope for our world.
ลูกของฉัน หวังว่ามันจะเป็นโลกของเรา ได้ปะโอ้ดูดพลังมาอีก อ๋อ ยิ่งดูดพลังยิ่งเพิ่ม ตอนนี้190แล้ว เต็มที่190แล้ว โอ้ มีประตูแล้ว ฉันต้องเปิดประตู ฉันเห็นประตูไม่ได้ ฉันต้องเปิด ส้มหยุดซะ โอเค หยุดแล้ว กำแพง จงหยุด หยุดแล้ว หยุดแล้วไปต่อได้ กำแพงหยุดแล้วนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แผ่นดินไหวอีกแล้ว โอ้ย ค่อยๆไป ค่อยๆไป รู้สึกได้ถึงความเป็นแผ่นดินไหวแถวนี้ แถวนี้ต้องมีพลังงานบางอย่างอยู่แน่นอน
You will lose all the Lumium
มันกลัวตาย คุณจะไม่สูญเสียลูเมียมคุณหรอก
collected since the last pedestal you visited.
ตั้งแต่นั้นแล้ว
Visiting a pedestal will save it.
เยี่ยมชมและเซฟมัน ไปครับ นี่คืออะไร เกมนี้คือให้กูไปหาลูเมียมแค่นั้นใช่ไหม ว้าว ลูเมียมอะไรเนี่ย ทำไมมันใหญ่เบ้อเร่อเลย โอ้ ได้มาตั้ง100เนี่ย310เต็ม โอ้ เจ๋งมาก เจ๋งมาก อีกแค่2เราก็เต็มแล้ว โห พลังงานมันมีจำกัดเท่าไหร่วะเนี่ย 1,000 กว่าได้มั้ง เยอะจัง ตอนนี้เก็บมาได้ถึง300แล้ว แล้วพลังจะไปทำอะไรได้วะ เอ้า ทำไมกดพลังไม่มีสะพานให้ไปเลยอะ ปกติมันต้องมีสะพานให้ไปเด้ เฮ้ย มีให้เก็บอีกแล้ว เก็บแล้วมันจะเท่าเดิมป่าวะ ดูดิ ไม่ขึ้นอ่ะ อ๋อ ตัน เต็มแค่310เอ้า รู มีรูอีกแล้ว ติดต้นไม้ปะโท จะมีรูให้กูทำไมเนี่ย ไอ้ ไปดีกว่า เอ้า ติดลูเมียม ไอ้จัด โอ้ นี่ต้องเดินอ้อมฝั่งนู้นอีก คือมุมเกมนี้มุมที่มันให้ติดแม่งก็ไม่ควรติดอะคือมันเป็นมุมที่เบลเลอร์เทอร์สามารถผ่านไปได้ แต่แม่งก็ให้กูติดอะประมาณนั้น หัวแตก โอเคครับ มีทางให้กระโดดไปด้วย กระโดดไปเลย ปีนขึ้นไปไงอะ ปีนไม่ได้เหรอ อ๋อ ได้ละ โอเคครับ เก็บไป เก็บไป มีรูเมียมให้กูเก็บ กูเก็บไปก่อน แต่ไม่รู้ว่าใช้ทำอะไรได้มั่งนะ อาจจะเป็นแค่พลังโง่ๆอย่างเดียว
The mist here.
อ๋อ ตอนนี้ กำเพอเปิดแล้วนะครับลองใช้มัน
Try using your vision ability.
Vision Ability ลองเปิด การมองเห็น ความสามารถการมองเห็นดู อ๋อ นี่ไง ใช้ไปแล้ว เต็มร้อยแล้ว อ๋อ นี่ไง นี่ร้อยป่ะ อ้าว เปิดได้แล้วเหรอ เปิดแค่ประตูเดียวก็ได้แล้ว อุ้ย เจออะไรด้วย ว้า ว
We made it. I never got this far.
เราสามารถทำมัน ได้
Well done, Cora. The seed is closer,
เราทำมันได้แล้ว แครอ คอ ล่า
but to reach it, you'll need to collect more ability capsules from the pedestals nearby.
to see closer แต่ มันต้องการที่จะ เลือก ความสามารถต่อไปในแคปซูลจากประเทศ
The Talisman's compass will point to their locations. Oh, and don't forget to gather more Lumium.
โอ้ และฉันไม่ลืมที่ จะเทลูเมีย
Having an abundance will make your journey less troublesome.
จะ ทำให้คุณจูเนียร์เลส
<sighs> It's not going to be easy.
อ๋อ มันไปง่ายๆหรอก
How will I find more?
ยังได้ฉันจะ
The planet is huge, and I've never been so far.
หามัน ฉัน กอด ความ
Don't worry.
เติบโต ไม่ต้อง กังวลแค่
Just use the vision capsule.
ใช้ การมองเห็น แคปซูล
You will see where the plants are located, along with other points of interest.
การมองเห็นนะ อ่ะใช้ แคปชั่นไอ้แคปชั่นอะไร vision capsule ใช้ความสามารถในการมองเห็น โอ้ เจอเงา โหนี่ไง ใช้ความสามารถแล้วเป็นไง อ๋อ เป็นงี้เลย ว้าว โอ้โห ไกลเกินอันนั้นไม่ถึงว่า ไม่ถึงกูว่าแล้ว เออ ตาย ไกลเกิน ครับ ประตูเปิด เปิดประตู เปิดประตูแล้วไงต่อ อ๋อ ตรงนี้มีประตูให้เปิดแล้วก็เปิดประตูได้แล้ว เจ๋ง โอเค จะไปอีกได้ปะวันนี้มันไกลไปว่า อ๋อ อันนี้ไปได้อยู่ นึกว่าอันโน้น อันนู้นไปไม่ไหว ไปไม่ถึง เอ้า ไม่เปิด อ๋อ นี่ไง เปิดอันนี้แทน ว้าว มีประตูให้รับให้เราด้วย เอาเลย เติมพลังงานให้มัน 200 แคปซูล เอาเลย ตอนนี้เรามี 310 เอ้ย ไปเชี่ยพอปะเนี่ย โอเค
Illumium has
พอดี เอาไม่พอ ปะโถเอ้ย แคปซูลหมดอ่ะ เดี๋ยวต้องกลับไปเอาแคปซูลอีกแล้วเนี่ย โอ้ย แคปซูลเราไม่พอนะฮะ เดี๋ยวเราต้องกลับไปเอาแคปซูลก่อน แคปซูลอยู่ไหนวะ แคปซูลอยู่ไหนวะ นั่นไง ข้างล่างเจอแคปซูลแล้ว โอ้โห เหมือนเรากำลังจะตายนะฮะ เดี๋ยวเราขอกลับไปนั่นก่อน เติมเลือด โอเค จุด save แล้ว แคปซูลเรากลับมาเต็ม310แล้ว ต่อไปก็ไปเปิดประตูได้แล้วล่ะ อุ๊ย เจอดอกไม้สัตว์ประหลาด เก็บได้เปล่า ไม่ได้ มีไว้ประดับฉากเฉยๆเหรอ โธ่นึกว่าเก็บได้ เป็นเอาไว้ประดับฉากเฉยๆนะฮะ ไปกันดีกว่าครับ โอ้ แคปซูลเต็มไปหมดเลย โอ้ แคปซูลข้างล่างเพียบเลยอะดูดิ เอาไงดีอะจะไปเอาแคปซูลก่อนดีไหม นี่ก็มีอะไรเงามืดทำให้เราตายได้ เราต้องรีบไป เอาวะ ขอลองอีกทีนึง เผื่อกูจะโดดถึง 3 2 1 ไป ไอ้เหี้ยไปถึง เอื้อ มันเป็นทางหลอกควายปะวะ โอเคครับ ตอน นี้เรากำลังเข้าไปอยู่ความมืด
This place is completely dark.
นี่คือสถานที่ dark ที่ มืดมากๆ
I shouldn't go in there right now.
ฉันไม่น่าจะไปถึงที่นั่นได้ตอนนี้หรอก
Check the compass.
เช็ค compass
It shows where the light capsule is located.
มันจะโชว์สถานที่และแสงเขา และตำแหน่งของคุณ อ๋อ ยังไงวะ อ๋อ ให้ดู GPS เห็นไหมมันมีลูกศรบอกอยู่ว่าไปทางไหนอะมีสีแดง สีเหลือง แล้วก็สีเขียวนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปตามทางสีเขียวแล้วกัน โอเคครับ โห มืดตึ๊บเลยอะมีแค่แสงข้างหลังเอง เฮ้ย ไม่ตรง ไม่ตรง โอเค ตรงละ สีเขียวตามสีเขียวไป สีเขียวน่าจะถูกมั้งนะ กูก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค เฮ้ย อะไรวะ ทำไมเหมือนกูจะตาย โอ้ my god โอ้ย พลังงานก็เริ่มลดหรอ เลือดของเราก็เริ่มลดแล้วนะฮะ เราต้องไปให้ถึงทางหรือรู้ไม่รู้โอ้
The room has
ไม่นะ พลังงานใกล้จะหมดแล้ว พลังงานหมดแล้วไอ้เหี้ย โอ้ย เลือดเหลือ33แล้ว 31แล้ว มา ต้องไปถึงจุดหมาย ไม่ว่าจะมืดสักเพียงใด เลือดกูก็จะหมดแล้ว กูว่ากูตายในความมืดแน่เลยวะ โอ้ย22 21แล้ว วัด ไม่ ช่วยด้วย ออกไม่ได้ มืดชิบหายเลย โอ้ เลือดกูจะตายแล้ว โอ้13 12เฮ้ยเจอแล้ว เจอทางแล้ว โอ้ my god โอ้ชลุนแทบตาย เปิดประตูเร็ว เปิดประตู เปิดเร็ว เออ โอ้โห ทางแม่งโคตรลึกลับเลยว่ะ โอเคครับ ประตูเปิดแล้ว นี่ไง โอ้ ลูเมียเปิดแล้ว เจ๋ง แล้วนี่คือทางไปไหนเนี่ย อย่าบอกนะให้กูโดดไป ตายอะ
This place looks unstable.
ใช่ไหม
It could collapse at any time.
ไม่จริงใช่ไหม
I should be careful.
โอ้โห เลือดเหลือ 1% กูไม่น่ารอดอะบ้า เอะขาดอากาศหายใจตาย แบบโง่ๆ โอเค ประตูเปิดแล้ว แต่กูก็ขี้เกียจเล่นแล้วเหมือนกัน ตอนชักแม่งเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า ถ้ามีอารมณ์เล่น เดี๋ยวเรากลับมา cast ใหม่นะครับผม เดี๋ยวผมขอไป อ้าว กูตาย โอเค ช่างแม่งสัตว์อาเจ้ายี่นี่ลงกดเลยจะมากินนะผมไปเลยรีบเจมส์